สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับซอสติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Egypt Book นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะซอเราจะไป bet ที่ สิบ เนาะแล้วก็ซื้อ future เจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเลือกโบนัสกันนะคะซอก็จะเลือกตัวเลือกลี้ลับเหมือนเดิมเลยนะทุกคน เราได้มาแล้วนะคะ ได้หมุนฟรีทั้งหมด สิบห้ารอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ มาค่ะรอบแรกของเรานะคะ หมุนฟรี สิบห้ารอบตัวคูณตัวคูณคูณหนึ่ง มาลุ้นกันนะคะ โอ้โห มารอบแรกนะคะ เราก็ได้หมุนฟรีเพิ่มไปอีก ห้ารอบเลยนะทุกคน ไปค่ะ จะมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะอาซอนะคะจะไปเล่นกันกี่รอบนะคะ แล้วเราก็จะได้เท่าไหร่เนาะ วายมาสามตัวนะคะ เมื่อกี้ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีก สิบห้ารอบสุดท้ายแล้วนะคะ ได้มาอีก ยี่สิบ ค่ะ ตอนนี้ตัวคูณคูณหกแล้วนะคะ ได้มาอีก สิบแปด ได้มาอีก สามสิบเอ็ด ค่ะ วายมานะคะ สองตัวเลย ได้ไหม แตกใหญ่นะคะ ได้ไป สามร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ วายมาอีก สองตัวค่ะ แตกไปอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะเราได้เงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ รอบนี้เนาะ ได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ มาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ขาดอีกนิดเดียวนะทุกคน เราก็จะได้เงินทุนคืนแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าได้ไปอีกเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีก สิบสาม รอบนะคะ มีหวังแน่นอนนะ ที่จะได้ทุนคืนนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ตัวคูณของเรานะคะ ก็คูณสิบแล้วด้วยนะเก้ารอบค่ะ อีกแปดรอบสุดท้าย ยังไม่แตกเลยนะคะ ตั้งแต่รอบที่แล้วนู้นๆมานะคะ ขาดอีกนิดเดียวนะทุกคนจะได้ไหมนะคะ เหลืออีกสี่รอบสุดท้ายแล้วจริงๆนะ สามรอบค่ะ มาแล้วนะคะ ได้มาเก้าสิบ ไปกันต่ออีกสองรอบค่ะ ได้มาอีกแปดสิบแปดบาท แล้วก็อีกหนึ่งร้อยแปดบาทค่ะ มาอีกรัวๆไหม โอ้โห เสียดายนะคะ ไม่มารัวๆนะคะ เราได้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนั่นเองนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ โอเค รอบนี้นะคะ จบไปหนึ่งรอบนะคะ ได้หมุนทั้งหมด ยี่สิบ รอบเนาะ แล้วก็ ได้เงินรางวัลรวมมาทั้งหมด เก้าร้อยแปด บาทนั่นเองนะคะ เท่ากับเราได้กำไรมาประมาณเกือบสองร้อย แต่ก็ไม่ถึงนะ เออ โอเคค่ะ เราไม่พร่ำเพรื่อนะคะ ไปกันต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้นะคะ ก็ bet เท่าเดิมซื้อ future เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาตัวเลือกลี้ลับเหมือนเดิมเลยนะคะ รอบนี้นะคะได้หมุนฟรีสิบรอบ แล้วก็ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณสิบนะคะ รอบนี้นะคะ เราได้ตัวคูณเยอะหน่อยนะคะ ถ้าแตกทั้งหมดสิบรอบเนี่ย อาจจะ ได้ทุนคืนนะคะ ตอนนี้นะคะเหลืออีกเจ็ดรอบจะได้หรือไม่ อีกหกรอบค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือหกรอบแล้วก็ตัวคูณคูณสิบเอ็ดนะคะ ได้อีกไหม โอ้โห เสียดายอ่ะไม่ได้นะคะ ไปกันต่ออีกห้ารอบสุดท้ายแล้วนะ อีกสามรอบค่ะ ได้มาอีกสามสิบหก เหลืออีกสองรอบ อีกหนึ่งรอบค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว ได้มาเก้าสิบเอ็ด ทุกคนเสียดายรอบนี้มากๆเลยนะ ถ้าจะไม่ได้ทุนคืนอ่ะ เพราะว่าคือตัวคูณมันเยอะนะทุกคนค่ะ แต่ว่าเราแตกไปแค่สองรอบนะ เราเลยไม่ได้ทุนคืนนะคะ รอบนี้เนาะ รอบที่สองนะคะ เราได้หมุนไป รอบเนี้ยเราได้หมุนไป สิบรอบ แล้วก็ได้เงินรางวัลรวมมาแค่สี่ร้อยหนึ่งบาทนะคะ โอเค ไม่เป็นไร ไปกันต่ออีก หนึ่งรอบ นะคะ รอบสุดท้าย รอบนี้นะคะ ก็เบ็ดเท่าเดิมเลยนะคะ สิบบาท แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ เหมือนเดิม แล้วก็เลือกตัวเลือกลี้ลับเหมือนเดิมเลย ได้หมุนรอบนี้ สิบห้ารอบนะคะ ตัวคูณเท่าไหร่ เริ่มต้นที่คูณห้านะคะ ก็ยังไม่แย่เท่าไหร่นะ ไปค่ะ รอบนี้นะคะ รอบสุดท้ายแล้ว เราจะได้ทุนคืนหรือเปล่านะ เสกแล้วค่ะ แตกไหม แตกไปสี่สิบค่ะ ไปกันต่อค่ะ อีกสิบสองรอบ มาอีกเจ็ดสิบสอง ไปได้สวยนะคะ ตอนนี้รอบนี้นะคะ เสกอีกแล้วค่ะ มาไหม ได้มาเจ็ดบาท งู งูมาไหม โอ้ เสียดายงูไม่มานะ อีกเก้ารอบ แปดรอบ ได้มาสิบสองบาท แล้วก็มาอีกยี่สิบเจ็ดค่ะ อีกเจ็ดรอบ ตัวนี้นะคะ ตัวคูณคูณสิบแล้ว ไปค่ะ อีกหกรอบนะคะ ทุกคน เราจะได้หรือเปล่านะ รอบนี้นะคะ แตกใหญ่มาค่ะ ได้ไปสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท เราเลยได้เงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ ขาดอีกนิดเดียวนะ เราก็จะได้ทุนคืนแล้ว เหลือหมุนอีกห้ารอบนะ แล้วก็ตัวคูณตอนนี้นะคะ คูณสิบสอง ได้เงินรางวัลเมกะนะคะ ได้ไปสี่ร้อยเก้าสิบห้านั่นเองค่ะ มาอีกนะคะ ได้ไปอีกเก้าสิบหกบาท แล้วก็แตกอีกหนึ่งร้อยสี่บาท วายมาค่ะ วายมาสี่ตัวนะคะ แตกไหมห้าตัวด้วย แตกไป เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ ได้มีเก้าสิบค่ะ โอ้โห รอบนี้นะคะ แตกใหญ่นะทุกคน แตกแบบคูณสิบไปเลยค่ะ จาก จากที่เราลงทุนเนาะ เราได้ไปตั้ง เจ็ดพัน เนี่ยทุกคน รอบนี้นะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ คุ้มมาก เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ระดับซุปเปอร์เลยนะคะ ได้ไป เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสอง นั่นเองนะคะ อีกสามรอบสุดท้ายค่ะ อีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ เราได้หมุนมาทั้งหมด สิบห้า รอบเนี่ยทุกคน แล้วก็ได้เงินรางวัลรวมมา แปดพันสามร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะ สมใจอยากเลยนะคะ แตกใหญ่มาเต็มนะคะ หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ ก็คือชนะไปเลยค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ